โจ้ย บอนกระดาษด่างนะครับอุ้ยสุดยอดสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับนี่ครับผมเห็นไหม สวยงามมากจริงๆนะครับผมบอนกระดาษ สุดยอดเลยครับผม FC ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมม่อนมาที่บ้านคุณยายไร่ชุมเดือนนะครับที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอท่าตะโกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอาณาจักรของคุณยายไร่ชุมเดือนมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนิดนึงครับซึ่งที่นี่ ปลอดจากโควิด -19 แน่นอนเพราะเรามีการดูแลการป้องกันอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวม่อนวันนี้ม่อนจะพามาดูนะครับผม บรรดาต้นไม้บรรดาแบบบอนนะครับไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษนะครับผมแล้วก็ หน้ากากฟาโรห์นะฮะซึ่ง ตอนนี้กำลังเป็น กระแสมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ไร่คุณยายไร่ชมเดือนที่นี่จะมี ราคาขนาดไหนบ้างนะครับซึ่งทางคุณยายเนี่ยเขาได้จัดจำหน่ายได้ขายด้วยนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปเจอกับเจ้าของไร่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้นะครับผมแหมตื่นเต้นมากเลยครับนี่นะครับคุณยายไร่ชมเดือนนะครับสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ครับผมซึ่งตอนเทปที่แล้วเนี่ยม่อนมีโอกาสได้มาถ่ายที่ไร่กับคุณยายนะครับจะเป็นองุ่นนะครับผมแต่ตอนนี้ สถานการณ์เปลี่ยนไปแต่คุณยายก็ยังมีองุ่นอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขอสอบถามเลยครับว่าตอนนี้คุณยายทำเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับผม
ก็องุ่นเนี่ยคุณยายเปิดท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนาะแล้วพอมาเจอโควิดรอบสาม
อ่า อืม
มันก็ยังไปไม่ได้เรื่องท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็พลิกวิกฤตนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเนาะพอดีโรงเรียนเนี้ยคุณยายได้โครงการปลูกกัญชาร่วมกับกรมการแพทย์
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
ก็เจอโควิดรอบสามใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อื ม
เราติดกล้องวงจรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วสร้างมูลค่าตรงนี้ไปล้านกว่าบาทสำหรับโรงเรือนนี้นะคะ
ครับ โอ้โห ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองหาพืชว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะทันสถานการณ์ไม่ต้องต้านโควิดไม่ต้องพึ่งเงินรัฐบาลไม่ต้องรออยู่ใต้กฎกติกาของใคร
ครับ อืม
ก็เลยไปเจอตระกูลโคโรคาเซียอะโรคาเซีย
โคโลคาเซียอะโลคาเซีย
แล้วก็บอนสีเจอทั้งสามอย่างเลย
อื ม
ในระยะทั้งสามอย่างนี้คุณยายก็ลองศึกษามาเรื่อยๆ ตอนแรกก็สเปะสปะจนกระทั่งมาเจอฟาโรห์
ครับ อื
พอเจอฟาโรห์แล้ว
ม
ชื่อโคตรเท่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
หน้าตาก็ยังเท่เลย
อืมแสดงว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้เห็นหน้าตาหน้ากากฟาโรห์แท้ๆจริงๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ยายก็เลย ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วผมได้ทราบมาอีกเรื่องนึงครับคือตอนนี้กระแสของหน้ากากฟาโรห์เนี่ยแรงมากๆคุณยายมีขายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ยอดขายตอนนี้ทะลุเป้าที่ วันละล้านกว่า
โอ้โห ดูครับ FC ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมแหมผมชักตื่นเต้นแล้ว
ล้านกว่า นะ
ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นครับเดี๋ยวเราขอถามรายละเอียดนิดนึงครับผม
ค่ะ
นอกจากหน้ากากฟาโรห์นี้คุณยายยังจะมีตัวไหนอีกครับผม
ก็นอกจากฟาโรห์เนี่ยเป็นตัวแรกที่คุณยายแนะนำให้เพื่อนๆที่เล่นนะคะ
ครับ ครับ
เล่นตัวที่จะตั้งแม่เลยพอจะตั้งแม่ปุ๊บหรือตัวแม่เลยเนี่ยเราได้ทุนคืนเร็วเราได้กำไรเราเล่นอะโรคาเซียหรือโคโรคาเซียเราขายแม่เราเหลือลูก
อืม อืม อืม
ขายลูกเราเหลือแม่เราไม่ได้มีชิ้นเดียวขายแล้วหายไปเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะหมุนเวียนพอคุณยายทำฟาโรห์แล้ว
อืม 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 ครับ
มันตอบโจทย์เนาะมันสามารถที่จะหมุนเวียนเงินได้
อ่า
ก็ตัวต่อไปที่มองมาก็เป็นตระกูล โอกินาวานะคะเป็นพวกไม้ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเช่นบอนนายญี่ปุ่นก้านดำก้านดำนะคะก้านดำนะคะตัวนี้ก็ราคากำลังมาแรงเขาขายกันอยู่ที่ใบหนึ่งประมาณ70,000
อ๋อ บอลอ๋อบานาญี่ปุ่นกันนำอ่า อืม
บาทต่อหนึ่งใบ
อือหือ ตอนนี้
ต่อหนึ่งใบค่ะ
ตอนนี้คุณยายมีไหมครับ
มีอยู่ค่ะสั่งหัวเข้ามาเพาะค่ะจะหาเข้ามาเพาะแล้วก็
อ๋ออ๋อ เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามลำดับเนาะว่าเราจะเอาตัวไหนก็ค่อยๆเรียงค่อยๆดูเนาะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือเราได้เงินมาจากฟาโรห์แล้วนอกนั้นเราก็แลกเปลี่ยนไม้กับเพื่อนเพื่อนไม่มีเพื่อนอยากได้ฟาโรห์เราไม่มีไม้ตัวนี้เราแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไปจับมาก็จะเป็นพวกโมจิโต้
อืม ครับ อ่า อื ม อืม
ปลูกด้วยทำแม่ด้วยขายลูกด้วยแล้วก็เป็นเครือข่าย
อ
เครือข่ายกับสวนใหญ่ๆ
ืม ส่วนใหญ่ๆ
ใช่ค่ะสวนใหญ่ๆเพราะว่าสวนใหญ่ๆหลายๆที่เขามีไม้ที่ทางตลาดต้องการแต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านยังไม่มีแบบนี้ค่ะเราก็ดีลกับเขา
อืม อืม อืม
ก็เลยเป็นเหมือนคนกลาง
อืม
เป็นทั้งคนซื้อแล้วก็เป็นทั้งคนขายแล้วก็เป็นทั้งเกษตรกรเองด้วยเลย
ผมว่าครบวงจรมากๆเลยแล้วก็สามารถที่จะบอกวิธีปลูกให้กับคนที่ซื้อไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะวิธีปลูกดูแลวัสดุปลูกแบบนี้ค่ะได้หมดเลยคือเขาจะปลูกกันในที่โคลน
วิแนะนำวิธี อืม ครับ
ซึ่งคุณยายเนี่ย มันเหม็นมือ
อ่า
แล้วก็เราทำพืชปานีตมา
ครับ
ก็ได้จากวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้ปลูกกัญชา3-4 ตันนะคะผสมใบช้ำชาผสมกับมะพร้าวผสมเพอร์ไลท์
อือหือ อืม
มูลสัตว์หน้าดินพวกนี้ค่ะผสมอยู่แล้วก็เลยได้ตัวนี้มาแต่ถ้า
อืม
ท่านที่เล่นใหม่ๆแล้วไม่ต้องการจะไปผสมใหม่หาใบชาไม่ได้นะเนี่ยฝนแบบนี้นะคะคุณยายก็มีสูตรลับบอกให้ได้ค่ะ
ครับ ครับ อือหือ สุดยอดเลยครับ FC นะครับวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าต้องติดตามชมเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะขอคุณยายนะฮะผมจะขอคุณยาย5ต้นนำเสนอผมซึ่ง5ต้นนี้คุณยายลองตั้งแต่ระดับที่ราคาต่ำจนถึงระดับแพงสุด
ค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ผมจะให้ FC ดูนะครับว่าที่ไร่ชมเดือนที่นี่เนี่ยเขามีทั้งการเพาะมีทั้งปลูกมีทั้งแบบโอ้โหมากมายต่างๆนานาเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยเต็มสูตรแน่นอน
ค่ะ
ใครที่อยากจะปลูกใครที่เริ่มอยากจะซื้อใครที่อยากจะรู้วิธีการดูแลรักษายังไงต้องดูคลิปนี้นะครับผม
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
ไปชมได้เลยค่ะ
ไปชมกันเลยดีกว่าครับครับผม
อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เราเอามาลงเพื่อจะ เป็นแม่ของฟาโรห์ทดแทนต้นที่คุณยายขุดขายไป
อืม อ๋อ
คุณ ยายจะมีระบบการที่ก็คือตั้งแต่ข้อไหลต้นข้อต้นปลายไหลต้นตั้งแม่แล้วก็แม่ค่ะ
ถ้าพูดได้เลยเหมือนกับว่าคุณยายแบบมีการสแปร์ได้คือสมมติว่าถ้าตอนนี้ไปแล้วเราสามารถทดแทนได้เลย
มีต้นไหนใช่ค่ะแล้วเราก็มีเครือข่ายที่ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยค่ะแบ่งปันกันค่ะเป็นราคาคุณยายจะไม่ได้ขายส่งจะพาไปดู
อืม ต้นประมาณกี่เดือนนะครับคุณยาย
ต้นนี้ประมาณถ้าเอามาจากต้นปลายไหลนั้นประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
ครับ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยราคาครับ
ค่ะ ต้นนี้มันมีไหลแล้วเนาะนี่เห็นไหมคะ เนี่ยมันมีไหลขึ้นมาแล้วอย่างนี้จะอยู่ที่30,000ต่อ40,000แล้วค่ะ
ต้นนี้นะครับผม
ใช่ 30,000ต่อ40,000
อืม สูงสูงหนึ่งไม้บรรทัดได้ไหมครับ
อ๋อกว่าค่ะประมาณ 60เซน
ประมาณอ๋อกว่าใช่ไหมครับอ๋อ60เซนนะครับ
ประมาณ60เซน
อืมโอเค
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นแม่ที่มาตั้งแทนต้นที่ขุดไป
อ่า
นี่ก็แทนต้นที่ขุดไปอันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ ต้นแม่หน้าเขาก็จะขึ้นลายสวยแบบนี้แล้วค่ะ
ถ้าในวงการเนี่ยผมถ้าผมใช้คำว่ากระดูกนี้ได้ไหมครับ
กระดูกค่ะกระดูกเขาเรียกกระดูก
อ๋อเหมือนได้เลยใช่ไหมครับอืม
ได้ค่ะใช่ค่ะเป็นขึ้นลายชัดแบบนี้นะคะ
สวยมากเลยครับผม
ค่ะเป็นแบบนี้เลยก็อย่างนี้เขาก็จะมีไหลแบบนี้คือต้นปลายไหลเดี๋ยวคุณยาย คุยให้ดูเนาะ
ครับ
นี่ค่ะนี่คือไหลเขา
อื
นี่ก็คือต้นปลายไหลต้นปลายไหลขนาดนี้คุณยายจะยังไม่ตัดขายคุณยายจะรอให้เขามีเขี้ยวไหลสองเขี้ยว
ม สองเขี้ยว
สองเขี้ยวมีเขี้ยวไหลอันนี้ยังไม่มีเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุยให้ดูต้นนี้มีไหม
อืม ครับ
ต้นนี้ก็ยังไม่ตัดค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะแบบเนี้ยเขาก็จะมีเขี้ยวไหลออกสองเขี้ยวอย่างนี้ถึงจะตัดไปขายค่ะจัดไปทำด้วยว่าไปขายอย่างนี้เราก็
อืม อืม
ขายได้ทั้งปลายไหลทั้งข้อถูกไหมคะแต่ถ้าสมมติว่ามีวัยรุ่นใจร้อนมาย้ายผมซื้อยกแม่นี้เลยไหม
ครับ ครับ อ่า
ขายค่ะถ้าคุณยายขายคุณยายจะขายต้นขนาดนี้ก็จะอยู่ประมาณนะคะ
อืม ตัวนี้นะครับ
จะคุยดูค่ะอย่างน้อยก็จะมีสัก4ไหล5ไหลนะคะบางต้นตัดไปไหลไปแล้วไม่เอาขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยให้เขาโตอยู่อย่างนี้
ปล่อยให้เขาโตอยู่อย่างนี้เลย
ค่ะเก็บได้
อืมเท่ากับว่าน้องๆท่านใดที่ซื้อไปเนี่ยคือคุ้มแน่นอน
คุ้มค่ะให้ได้กำไรค่ะเวลาคุณยายขายให้ลูกค้าจะคิดถึงกำไรลูกค้าก่อนกำไรของตัวเองเพราะกำไรของตัวเองได้อยู่แล้วใช่ไหมเราเลี้ยงมาเรารู้ว่าเราได้กำไรไหมยังไงแบบไหนเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
อันนี้จะเป็นคุณยายตัดไปหลายต้นแล้วเนาะ
อืม
ตัดไปหลายๆละ
ซึ่งวิธีการตัดวิธีอะไรเนี่ยคุณยายก็สามารถคือบอกคนที่ซื้อไปด้วยใช่ไหมครับคือบอกกรรมวิธีใช่ไหมครับผม
ได้ค่ะใช่ค่ะใช่แล้วก็หนึ่งไหลเนี่ยเขาไม่ได้มีต้นเดียวเขายังมีอีกหลายข้อหนึ่งข้อก็ได้อีกหนึ่งต้น
อ่า โอ้โห
บางต้นอย่างไหลยาวๆอย่างเงี้ยค่ะมีเป็น9
สุดยอด
ข้อ10 ข้อก็มีค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับผม
นะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเนี่ยแทงมันไม่หมดนะคะไหลมันก็จะแทงมีไหลใหม่ออกมาเลย
แสดงว่าไหลไหลไหลเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้ยังเป็นแม่สาวคุณยายถึงจะแนะนำว่าให้ซื้อแม่สาวๆไป
อืม
เขาจะสมบูรณ์แบบนี้
สวยงามมากเลยครับ
ในต้นนี้น่าจะมีปลายไหลละ นะคะน่าจะมีเขี้ยวไหลละเดี๋ยวคุยให้ดู
อืม
นี่เนี่ยค่ะ อย่างนี้ค่ะ
นี่นะครับ
นี่เห็นไหมคะเนี่ยอย่างนี้นะคะ เนี่ยถึงจะตัดขาย เห็นไหมคะ มีสองเขี้ยวไหลออกมาแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนมากถ้าอย่างนี้จะไม่สองนะคะ จะมีข้างล่างอีกหนึ่ง
ยังจะมีอีกแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะมีค่ะ แบบนี้ค่ะ
อื
ถึงจะตัดขายให้ลูกค้า
ม
หรือว่าลูกค้าซื้อยกแม่ก็ขาย ราคาตกลงกันตาม
อืม
ไหลที่ออกว่ามันมีกี่ไหล มีปลายที่เขาจะไปคืนทุนแล้วได้กี่ต้นแบบนี้ค่ะ
อา
ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะแสนกว่า
อืม
แสนกว่าแบบนี้เลย
อืมโอเคครับผม
อันนี้เป็นแม่อันนี้ดูไม้ที่แยกเง่ามาจากอเมริกา
อ่า อ่า
นี่นะคะ นี่คือจะออกมาก็จะเป็นหน้าอย่างนี้เลย
อืม
เห็นไหมคะ ใบเล็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อที่แยกมาจากที่ไหลออกมาใช่ไหมครับ
อันนี้จากแม่อเมริกา
อ๋อออกจากแม่อเมริกาอ๋อ
จากเงาของอเมริกา
อืม
คือล็อตแรกเลยที่คุณยายซื้อคุณยายไม่เคยมีความรู้เลยว่ามันมีข้อไหมเป็นแม่อะไรยังไง
เหมือนลองผิดลองถูกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ซื้อมาเพราะพอศึกษาแล้วเฮ้ยชื่อโคตรเท่รูปร่างโคตรเท่
อะฮะ
แล้วดูแล้วที่คุณยายชอบคือมันมีไหล พอมีไหลปุ๊บแสดงว่าจำนวนในการเราขยายพันธุ์เนี่ย ถ้าเราดูแลเขาได้ดีๆเนี่ย เราสามารถคืนทุนได้เร็ว
อื
ค่ะแล้วก็สวยหล่อหล่ออ่ะนี่ค่ะเนี่ยแม่อเมริกาจะสวยมาก
ม สมกับชื่อของเขาเลยนะครับ
เนี่ย
หน้ากากฟาโรห์
นะคะฟาโลค่ะ สวยแบบนี้เลย
สวยมากๆเลยนะครับ
สวยแบบนี้เลยค่ะ
กระดูกแข็งมากเลยนะครับสวยมากเลย
ค่ะ แล้วพอทางคุณยายเนี่ย ปลูกดูแลขายฟาโรก็ไปปิ๊งอีกหลายๆตัวค่ะ มันมีทั้งโคโรคาเซียและอะโลคาเซียเนาะ
ครับ อืม
ก็ค่อยๆทยอยสะสมค่ะเดี๋ยวคุณยายพาดูเนาะ
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่
อย่างนี้ Morning Dew
ดูต่ออีกนะครับผมอันนี้คือเป็นสายพันธุ์แบบไหนนะครับผม
อันนี้ Morning Dew โคโรคาเซีย
โคโรคาเซียนะครับ
ค่ะ นะดูไวๆไปเลยเนาะอันนี้ไว้ลาวา
อันนี้ไว้ลาวา
ไว้ลาวาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ โคโรคาเซียเหมือนกันค่ะโคโรคาเซีย
อืม การปลูกเนี่ยครับคุณยายผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับคือแสงแดดจะเป็นยังไงอะครับผม
นี่มา
ไม่ต้องแดดจัดใช่ไหมครับหรือว่าอ๋อต้องแดดจัดเหรอครับ
แดดจัดค่ะ ชอบแดดร้อยค่ะ
อ๋
แต่ไม่ใช่ว่าต้นเล็กๆมาแยกไปแล้วแดดร้อยนะเราก็ต้องไปอนุบาลแดด80 50 แล้วออกมาร้อย
อ อาครับ อา อ๋อ
แต่ที่ไม้คุณยายใส่สแลนจะมีคนเดียวที่ใส่สแลนสีแดง เพราะว่าสแลนสีแดงเวลาที่พระอาทิตย์ส่องสแลนมาเนี่ยมันจะเป็นแสงที่พืชชอบพืชจะแข็งแรงค่ะ
ใช่ครับ อืม
ดก
อ๋อ
ไหลคุณยายนะดกมากนะต้นนึงเป็น10ไหล
ครับ สุดยอด
อันนี้มาจิโต้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชที่เป็นโคโรคาเซียที่คนชอบค่ะ
มาจิโต้ ที่บอกว่าที่มาจากญี่ปุ่นไหมครับที่เป็น หรือเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งอ๋อโอเค
ตัวนี้ ไม่ใช่ค่ะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ Midnight ค่ะ
ตัวนี้ Midnight นะครับ
Midnight ในหน่อหนึ่งตอนนี้หน่อละ120,000จะทำขายไม่ทันค่ะ
คือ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 
คือหน่อเล็กๆค่ะหน่อเล็กๆขายหน่อเล็กๆค่ะ
คือหน่อเล็กๆใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอด
ทำขายไม่ทันค่ะ
โอ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้
้
อันนี้มาจิโต้ต้นแม่ใหญ่ค่ะ
มาจิโต้นะครับ ตัวนี้นะครับ
แล้วก็นี่ Black Marble
อันนี้ Black Marble นะครับ
Black Marble นี่หน่อตัดสดก็35,000นะคะ
แต่ถ้าต้นแบบนี้เลยครับ คุณยาย
ต้นแบบนี้ก็แสนเทิน
แสนเทินนะครับ
ค่ะ
สุดยอด
อันนี้ Milky Way ใบกลม Milky Way จะมีใบกลมแล้วก็จะมีใบยาวค่ะ
อืม อื
ราคาก็แตกต่างกันไปคนนิยมใบกลมนะคะ
สวยงามมากเลยครับผม
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีไม้ไฮบริดนะคะ นอกจากคือในตระกูลโคโรคาเซียโรคาเซียในคนใหญ่ก็สะสมหลายๆตระกูล
ครับ
ทั้งบอนนาไทยด่าง ทั้งบอนนาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ทั้งบอนนาญี่ปุ่นก้านดำซึ่งตอนนี้กำลังมา ราคามาแรงก็จะตามสะสมไฮบริด
ครับ
ไฮบริดนี่คือลูกผสม ลูกผสมเนี่ยเป็นเม็ดจากชากังราว ซึ่งเขาผสมเสร็จแล้วเขาได้ขายไปเมื่อตอนช่วงปีใหม่เมื่อต้นปีนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ที่เอาไปปลูก เราได้ลูกออกมาสวยสวยคุณยายก็ตามเก็บมาเพราะว่า ไม้ของเขาเนี่ยผสมออกไปแล้วเนี่ย มันออกตัวหน่อที่เป็นแม่ใหม่เนี่ยมีไหลชอบอีกแล้ว มีไหลมันสามารถขยายพันธุ์เช่นตัวนี้ค่ะ
อืม อือฮึ
ตัวนี้เอามาจากชาการาวเองนะคะ ตัวนี้สวยมากต้นใหญ่แล้วก็
อืม
รูปร่างคล้าย Black Marble แต่สวยกว่า แต่ที่สำคัญคือมันเป็นไหลค่ะเป็นไหลอะไรตัวนี้ยังไม่มีชื่อรอคุณเอ็มตั้งชื่อค่ะรอเขาตั้งชื่อนะคะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> โอเคเราตั้งชื่อนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นไม้ไปจากชากังราว แต่คนปลูกคืออยู่จันทบุรีพี่ยศปลูกนะคะ
อืม
ตัวนี้ตั้งชื่อว่าอัมเบอร์ลาวา
อัมเบอร์ราวา
ค่ะ อันนี้เป็นสองสีนะคะ เป็นสองสีนะ
อืม
เดี๋ยวดูตัวนี้อีกต้นนะ
ครับ
ตัวนี้ชื่อรูบี้ลาวา ตัวนี้จะเป็นสามสี อันนี้ก็ไม้ของชากังราว แต่ว่าพี่ยศเป็นคนเพาะนะคะ พี่ยศเป็นคนเพาะ
อืม
อันนี้มีสามสี อันนี้ออกหน้าตั้งแต่เล็ก อันนี้หน่อละแสน หน่อละแสนนะคะ
อืม
มีหลาย แล้วก็ตัวนี้ที่ตอนนี้ลูกค้าถามกันมากมีอายุยังไม่ทันได้ขาย
ครับ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้ของชากังราวค่ะแต่ว่าพี่ยศเป็นคนเพาะอีกแหละ
อืม อืม
จะตามเก็บค่ะตามเก็บของเขา ตัวนี้เรียกว่าออโต้ลาวา หน้าคล้ายๆกับจิ้งจอกเพลิงค่ะ
ออโต้ราวา
ที่ชอบคือเป็นไหล
อ๋อ
ตอนนี้คือปลายหน่อเนี่ยเขาจองไว้ที่หน่อละ140,000เนี่ยค่ะ ขนาดเนี้ย
ออกซ้ายออกขวาเลยนะครับ
140,000 นะคะ เป็นไหลอย่างเงี้ยค่ะ
ไหลออกมาเยอะมากๆเลยนะครับผม
ค่ะเป็นไหลเป็นไหลแล้วหนึ่งไหลคือมันมีหลายต้นค่ะ แล้วก็
อืม สุดยอดครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนนาไทยด่าง
บอนาไทยด่างนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูแถบนี้เนาะ ตัวนี้เป็นตัวสะสมค่ะ เป็นตัวแลกไม้บ้าง เป็นตัวซื้อบ้างแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาก็จะต้องด่างลงก้านแบบนี้ค่ะ
อืม
แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ ด่างลงก้านลงมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย ด่างมาก็ทั้งไหลค่ะ ที่ไหลก็ด่าง นี่เห็นไหมคะ
อืม
ด่างมาเลยแบบนี้ค่ะ
ต้นนี้ราคาครับคุณยาย
ต้นนี้ไม่ขายขายลูกขายลูกค่ะ
อ๋อต้นนี้ไม่ขายใช่ไหมครับ
ต้น25,000
อ๋อ
ขายลูก25,000นะคะ ลูกเล็กๆนั่นแหละค่ะ
<laughs> อืม
นั่นแหละต้นละ25,000เขาพอปุ๊บเขาก็ด่างนะเห็นไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะ ด่างแบบนี้เลย
สวยงามมากเลยครับผมทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เป็นผมขออีกทีหนึ่งนะครับเป็น
ค่ะ อันนี้เป็นโคโรคาเซีย
โคโรคาเซีย
ค่ะ
นะครับ
คาโรคาเซียตรงนี้คาโรคาเซีย
อืม
ยังไม่ถึงอโรคาเซีย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
เยอะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช้าง
นี่นะครับ
เหลือง ช้างเหลืองเนี่ยเขาเอามาแลกไม้ค่ะ อยู่กับเจ้าของไม่ออกลูกมาอยู่กับคุณยายออก11หน่อ
อืม
เจ้าของ
ชื่อเต็มคือ
ช้างเหลืองค่ะ อันนี้เป็นตระกูลอะโคราเซีย
อะโคราเซีย
ไม่ชอบน้ำมากไม่มีไหลค่ะเดี๋ยวนะคะ
อืม
แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นบอนกระดาษก้านดำนะคะบอนกระดาษก้านดำนะคะ
นี่นะครับบอนกระดาษก้านด่าง
อันนี้ช้างขาว
อันนี้ช้างขาวนะครับ
ช้างขาวนี้ใบละ50,000นับไปเลย
อืม
นับใบละ50,000อันนี้โอกินาวาอันนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นค่ะ
อันนี้ของญี่ปุ่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นช้างเหลือง ช้างเหลืองนี่ก็เพื่อนเอามาแลกเพื่อนในวงการไม้เนี่ยนะเขาก็เอามาแลกฟาโรค่ะ
อือฮึ
แลกกันได้ค่ะแลกกันได้
อืม
แล้วก็ตัวนี้ที่แนะนำเนี่ย เขายังตกลงชื่อกันไม่ได้แต่คุณยายก็เรียกว่าบอนนาญี่ปุ่นก้านดำนะคะ
บอนนาญี่ปุ่นก้านดำ
ค่ะ ก็ตัวนี้เขาจะเป็นด่างเสถียรนะคะต้นเล็กๆแบบนี้ก็แสนกว่าแล้วค่ะ
อืม อื
นะคะแสนกว่า
ม
ถ้าต้นขนาดนี้ก็250,000ถึง300,000นะอันนี้ก็
อืม
มีมาเรื่อยๆค่ะ ก็ มีบอนกระดาษ
แล้วที่นี่เรามีบอนกระดาษด้วยใช่ไหมครับ
ด่าง บอนกระดาษด่างเพาะเยอะค่ะเพาะเยอะแล้วก็มีพวกสตอมีกระทั่งสาคูด่างก็มีค่ะ
อืม
มีออดิบด่างออดิบด่างเหลืองออดิบด่างขาวนะคะ มีทั้งด่างอันดามันมีทั้ง หาดใหญ่แล้วแต่ชื่อเขาแต่คุณยายไม่ได้ซีเรียสเรื่องชื่อขอให้สวยมาก็ใช้ได้อันนี้เป็น
ขอให้สวยอืม
เพชรเจ็ดสีที่พี่เคนธีรเดชเราถือนะคะ
เนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็อันนี้สั่งมาจากต่างประเทศ สั่งมา2ต้นอีกต้นนึงไปผ่าตาค่ะผ่าตาตัวนี้คือเอาไว้ดูว่ามันจะสวยเหมือนที่เขาส่งภาพมาให้เราดูไหมอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีตั้งแต่เนี่ยค่ะหน่อตัดสดก็มีพวกไมจิโต้นะคะหน่อตัดสดนะเราก็คิดราคานึงขายยกแม่ยกลูกเลยก็ได้
อื ม อืม
ขายเฉพาะต้นจะไปเป็นแม่ก็ได้ ไปเป็นลูกก็ได้
อืม
คือมีทุกไซส์ค่ะ มีทุกไซส์แต่ทางไร่เนี่ย
อืม
ต้องโทรนัดล่วงหน้านะคะ
ครับ
โทรนัดล่วงหน้าก็โทร 0925536600 ได้ชมเดือนอยู่บ้านหนองเนินตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เปิดทุกเสาร์อาทิตย์ถ้าคุณยายคุณตาไม่ได้ไปทอดกฐินไม่ได้ไปธุระอื่นนะคะ
อืม ครับ
ควรโทรก่อนค่ะ
ใช่
ถ้าเป็น Facebook ก็ไร่ชมเดือนเลย
ไล่ชมเดือนเลย
องุ่นยังทำเหมือนเดิม นะคะ
อืมสามารถติดตามในเพจไล่ชมเดือนได้เลย
ค่ะ หรือ Facebook ไร่ชมเดือนนะคะได้
นะครับ
อันนี้เป็นบอนกระดาษด่าง
อันนี้เป็นบอนกระดาษด่างใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นที่ปลูกไว้ดูความเจริญเติบโตเพราะว่าบอนกระดาษด่างเนี่ย มันไม่ด่างเสมอกันทุกใบ มันจะสวยต่างกันไปบางใบมันก็เสียเนี่ยค่ะอย่างใบเผือกเลยเนี่ยมันก็เสีย
อ๋อ ครับ อย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ก็เสียเราก็อยากรู้ความเสถียรของมันเราก็ปลูกไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นออดิบด่าง
อ๋อ
ด่างอันนี้มันเป็นสามมิติค่ะคุณยายชอบ ไม่รู้เขาเรียกด่างเหลืองด่างเขียวด่างอะไรไม่รู้สำหรับสามต้นนี้นะแต่พอไปเห็นคือขอซื้อต้นแม่เข้ามาเลย
ใช่ ใช่
เนี่ยค่ะ มันเป็นสามมิติแบบนี้เห็นไหม
อืม ใช่ครับ
สวยมากเลยอ่ะ สวย
คลาสสิกมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ แล้วต้นสูงนะลูกดก อันนี้จะปลูกไว้แถม
สูงสูงสุดนี่ประมาณคุณยายเคยเห็นประมาณเท่าไหร่อะครับ
3 เมตร
3 เมตรเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ค่ะสูงกว่าเท่าๆกับต้นโน้นนะคะ
อ
ต้นหม่อนืนั่นแหละ
ม อืม
ต้นแม่เขาเนี่ยค่ะ
และการแยกอ่า ยากไหมครับคุณยาย
ตัวนี้ก็แยกไม่แยกค่ะมันอยู่ที่วัสดุปลูกเราค่ะถ้าเราไปใช้ดินแน่นดินเหนียวก็จะแยกยากอันนี้คุณยายจะมีวิธีผสมให้มันร่วนซุยนะคะนะถ้าจับดูมันจะนิ่มแบบนี้เลยเห็นไหมคะ
อ๋อ อืม จะเป็นดินอะไรครับส่วนมาก
อันนี้ใช้พีทมอสผสมกาบมะพร้าวค่ะ
อื
นะคะ
ม
ใช้มูลไส้เดือนได้
มูลไส้เดือนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณยายก็จะสั่งมาเป็นวัสดุเป็นมูลไส้เดือนทีละตันเป็นพีทมอสเป็นพวกนี้ค่ะเอามาไว้ใช้
อืม
อันนี้ที่เป็นวัสดุที่ของเก่าเขามาเราก็เอามาตากแดดฆ่าเชื้อโรคก่อน
อันนี้นะครับ
ค่ะ
อืมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะต้องมีเชื้อโรคเราต้องฆ่าเชื้อฆ่าอะไรให้เรียบร้อยเนาะ
ก็ฆ่าเชื้อใช่ค่ะฆ่าเชื้อโรคก่อน ค่ะ
ถ้าทางด้านซ้ายมือนี่จะเป็นพันธุ์อะไรบ้างครับ
อันนี้มีแบ็คโครอนนะคะอันนู้นเป็นพุทราหิมะ
แบคโครอนนะครับผม
ขาวหิมะ13นะคะเป็นที่เขาขายโล500นะคะก็เป็นพันธุ์มันเอามาทำพันธุ์ขายด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นพวก
อืม อืม
Black Runner เป็นนิเกตมังกรนะคะเป็นนนบูฮาวายเป็นโคนาคอฟฟี่เป็น โอ้จะจำไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นไทเกอร์อันนี้เป็นฟาโรห์อันนี้เขาซื้อแล้วจองแล้วอันนี้มีมิลกี้เวย์
<laughs> เยอะมากๆเลยครับอืม
ค่ะมิลกี้เวย์นี่ก็จะเป็นพันธุ์ลูกผสมใหม่ อัมเบอร์ลาวาที่ออกหน้าสวยตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเขาจะสวยแบบนี้ค่ะสวยแล้วก็ Black Marble เป็นไม้ที่เราเตรียมอนุบาลไว้สำหรับ ขายเลยค่ะแบ่งปันกันไปมีทั้งราคาสูงมากสูงน้อยแล้วแต่คนจะชอบว่าเอาไปตั้งแม่พันไหมนี่เอาไปซื้อขายก็มีราคาแบ่งปันให้ขายด้วยนะคะ
อืม อื
เป็นเครือข่ายกันได้
ม ครับผมสุดท้ายนี้ผมอยากจะให้ คุณยายนะครับฝากถึง ท่านผู้ชมหน่อยครับผม
ก็
ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ไร่ชมเดือนนะคะ
ครับ
ก็อยู่123หมู่4ตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะกูจังหวัดนครสวรรค์โทร 0925536600 Facebook คือไร่ชมเดือนนะคะเพจก็ไร่ชมเดือนองุ่นนครสวรรค์นะคะ
ครับ
ยินดีค่ะยินดีแบ่งปันใครมีไม้มี เช่นกล้วยด่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแลกกันได้คืออันไหนที่คุณยายไม่มีคุณยายรับแลกนะแต่ถ้า
ครับ
จะให้คุณยายแนะนำในเล่นคุณยายโตมาจากฟาโรขายได้ทุกส่วนของฟาโรขายได้ลูกค้าตั้งแต่หลักพันยันหลักล้านนะคะ
อืม อืม
ลูกค้ามีเงินน้อยก็ซื้อข้อไปมีเงินมากไปทำตลาดก็ซื้อเหมาโลคุณยายไปเลยก็ได้ค่ะ
อื
เป็นแบบนี้ค่ะส่วนไม้อื่นๆเดี๋ยวตามมา
ม
Milky Way Midnight Black Marble เท่านี้นะคะ
แสดงว่าจะมีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ตอนที่จะมีอีกเดือนหนึ่งก็จะเป็น Electric Blue
อื
อันนี้เป็นไม้นำเข้าจากอเมริกาทำจำนวนค่ะเดี๋ยวรอจองได้ค่ะ
ม
Electric Blue เป็นใบดำๆเงาๆสวยมาก
โอเค วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณยายไร่ชมเดือนมากเลยนะครับผม วันนี้ผมให้คุณยายปิดคลิปผมเลย กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่อง
Mon Channel นะคะ คุณยายพูดไม่จบบทแล้ว <laughs> คุณม่อนพูดได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความสนใจมาแล้วก็ คุณยายยินดีให้คำแนะนำเรื่องวัสดุปลูกการใช้
ครับ
ยาฆ่าแมลงหรือว่าเชื้อราโรคพวกนี้ต้องมีทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ
อืม
ปลูกกลางแดดแจ้งๆเลย ดีค่ะ โตเร็ว มีศัตรูของมันสำคัญที่สุดคือหมากับคนสองอย่าง
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณยายไร่ชมเดือนมากๆเลยครับผมเดี๋ยวเราไปชมนะครับผมในทาง
ค่ะ
YouTube นะครับกับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผมซึ่ง ช่องแห่งการเรียนรู้นี่จะมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าสายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์แล้วก็เรามาเจอกับคุณยายไร่ชมเดือนนี่ให้ความรู้ได้ดีมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปหน้าอีกนะครับผมเดี๋ยวรอชมนะครับว่าทางคุณยายจะนำตัวไหนเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมาอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม เพจไร่ชมเดือนด้วยนะครับกับคุณยายไร่ชมเดือนนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยมือ